ฮอนด้า จัดแข่งขัน Honda Skill Contest สองพันยี่สิบสี่ มุ่งยกระดับศักยภาพพนักงานขายและบริการทั่วประเทศ ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด จัดการแข่งขันทักษะพนักงาน ฮอนด้า อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Honda Skill Contest สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Empowering Excellence ก้าวสู่ความเป็นเลิศ มุ่งสู่ความสำเร็จเพื่อเป้าหมายในการยกระดับศักยภาพ และพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญของพนักงานผู้จำหน่าย ฮอนด้า สองร้อยสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งการขายและบริการหลังการขาย สิบ ประเภทได้แก่ ที่ปรึกษาการขาย ที่ปรึกษาการบริการ พนักงานลูกค้าสัมพันธ์ พนักงานช่างซ่อมทั่วไป พนักงานช่างซ่อมตัวถังและสี พนักงานอะไหล่ พนักงานช่างบริการตามระยะแบบคู่ ที่ปรึกษาการบริการซ่อมตัวถังและสี พนักงานตรวจสอบคุณภาพรถใหม่ และครูฝึกขับขี่ปลอดภัย เพื่อการส่งมอบการปฏิบัติงานที่ได้มาตรฐานและมีประสิทธิภาพ พร้อมตอบโจทย์ความต้องการ สร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจสูงสุดแก่ลูกค้า ทั้งยังสานต่อความผูกพันของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์และผลิตภัณฑ์ของ ฮอนด้า ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง การแข่งขันทักษะพนักงาน ฮอนด้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีการแข่งขันอย่างเข้มข้น โดยมุ่งเน้นการสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อตอบโจทย์ line up ผลิตภัณฑ์ของ ฮอนด้า ที่หลากหลาย และมาพร้อมเทคโนโลยีอันล้ำสมัย เพื่อให้พนักงานทุกส่วนมีความพร้อมในการบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ และรองรับพื้นฐานที่สำคัญของผลิตภัณฑ์กลุ่ม เอ็กซ์ อี วี ในอนาคต โดยการแข่งขันได้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีพนักงานที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากพนักงานเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน โดยผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภท จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศ Silver Trophy โล่รางวัล ใบประกาศเกียรติคุณ เงินรางวัล และได้รับการจารึกชื่อที่หอเกียรติยศ ณ ศูนย์ฝึกอบรม บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด ส่วนการขายและบริการ พร้อมทั้งเดินทางไปทัศนศึกษาณประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำประสบการณ์มาใช้ต่อยอดในการทำงานต่อไป